คลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปทำเสื้อวาเลนไทน์ที่ร้านPimteeของเราค่ะซื้อแล้วเราเพิ่งเลิกโรงเรียนเลยนะคะเนี่ยไปเดี๋ยวเราเข้าไปในห้างกันนะคะ นี่นี่ร้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ นี่ไง ธีมวาเลนไทน์ของเรานะคะ นี่เลยนี่เลยก่อนอื่นหนูยิ้มหนูแย้มจะต้องเลือกเสื้อก่อนนะคะ บอกใส่เสื้อเลยค่ะ
สีชมพูไซส์ เอ็กซ์ แอล
ใช่เรามาทำเสื้อวาเลนไทน์เราก็ต้องสีชมพูนะคะ นี่เลยนี่คือตัวอย่างเฮ้ยนี่น่ารัก เลือกเลยเลือกเลยมีตัวหนังสือด้วยนะ หนูยิ้มเลือกลายได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำการ เอาลายมาวางบนเสื้อค่ะ ออกแบบไม่ซ้ำใครสไตล์คุณเลยนะคะเนี่ย มีแบบตัวหนังสือด้วยนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะตัวหนังสือใส่ก็น่ารักนะคะ
ที่ลายปริ้นมาน้อยที่ตัวหนังสือปริ้นมาเยอะมาก
หนูยิ้มเขาจะวางข้างหลังด้วยไงมาข้างหลังอุ้ยเห็ดน่ารัก หนูยิ้มเสร็จแล้วนะคะ นี่น่ารักนะคะหนูแย้มอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่ก็น่ารัก แต่ติดเยอะติดน้อยแล้วแต่เสร็จแล้วเหรอคะได้ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะชอบมากเลย เพราะว่ามันสนุกในการดึงแผ่นใสนี้ออกนะคะ นี่ อุ้ยหนูยิ้มหยิบโชว์หน่อยค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ ติดข้างหน้าแล้วนี่คือมาติดเพิ่มข้างหลังนะคะเนี่ย เราสามารถติดข้างหน้าข้างหลังได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวโอเคแล้วนะคะโอเคปั๊มเลยค่ะ อันนี้ติดด้านหลังคุณเลยเหรอ เสร็จแล้วนะคะเสื้อวาเลนไทน์ของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะนี่เลยนี่คือด้านหน้านะคะมีข้างหลังอีกนะทุกคนดูนี่คือ นี่คือข้างหลังนะคะนี่เลยนี่เลยนี่เลยน่ารักมากๆเลยใครนะคะที่อยากจะได้เสื้อวาเลนไทน์เหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะคะมาได้นะคะเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะชั้นสี่อยู่ตรงข้ามกับมินิเมลนะคะเป็นไอศครีมแม่จิ๋วค่ะ เสร็จแล้วไปก่อนนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย